ซึ่งนายตึงหนืดขอออกตัวเลยนะครับว่าเจ้าระบบ Game Space ใน ColorOS สิบสอง เนี่ยมันเป็นอะไรที่ว้าวมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละหัวข้อเลยนะครับ วันนี้นายตึงหนืดจะมาตอบข้อสงสัยนะครับสำหรับคุณผู้ใช้งานที่เป็นสายเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ อาจจะสงสัยว่าหลังจากที่เราอัปเดตมือถือ OPPO ของเราเป็นเวอร์ชัน ColorOS สิบสอง แล้วนะครับ โหมด Game Space มันหายไปไหนมันอยู่ตรงไหนนะครับ และใน ColorOS สิบสอง เนี่ยโหมด Game Space มันดียังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้นายตึงหนืดจะมาแนะนำวิธีการใช้งานให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับในก่อนหน้านี้มือถือ OPPO เวอร์ชันก่อนๆนะครับมันก็จะมีตัวแอป Game Space นะครับเราสามารถเข้าไปในตัวแอป Game Space เพื่อตั้งค่าสเปคต่างๆก่อนที่เราเล่นเกมนะครับ แต่ในปัจจุบันมือถือ OPPO เวอร์ชัน ColorOS สิบสอง เนี่ยมันจะไม่มีตัวแอป Game Space แล้วครับ เพราะว่าเจ้า Game Space เนี่ยมันจะไปอยู่ในระบบพื้นฐานของการเล่นเกมเลยครับ พอเราเข้าแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับเกมนะครับ เจ้าระบบ Game Space มันก็จะเริ่มทำงานทันทีเลยครับ เดี๋ยวนายตึงหนืดลองให้ดูนะครับ อย่างในที่นี้จะเป็นเกม Genshin Impact นะครับ เข้าไปเลยปึ๊บ ตอนนี้เราก็เข้ามาในแอปพลิเคชันเล่นเกมแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมสังเกตบาร์ที่อยู่ข้างๆครับ มันจะเป็นเงาๆอยู่นะครับ มันจะอยู่คล้ายๆแถบด้านข้างอัจฉริยะเลยครับ นั่นก็คือ Game Space นั่นเองนะครับ วิธีเรียกใช้งานนะครับ เราก็แค่ปัดออกมาครับ แบบนี้นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันจะเด้งออกมาแล้วครับ เดี๋ยวนายตึงหนืดลองให้ดูอีกทีนึงนะครับ มันจะมีแถบเงาๆอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนเราเล่นเกมนะครับ ปัดมันออกมา โดยใน Game Space ระบบ ColorOS สิบสอง เนี่ยบอกรายละเอียดหลายๆส่วนและปรับการตั้งค่าได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ เรามาเริ่มดูจากแถบแรกเลยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีการบอกระยะเวลา บอกอุณหภูมิเครื่องนะครับ แล้วก็บอกปริมาณแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ในลำดับต่อมาก็จะเป็นแถบฟังก์ชันควบคุมนะครับ ก็จะมีให้เราตั้งค่ามากถึงสองหน้าด้วยกันนะครับและในด้านล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นการปรับความสว่างหน้าจอนั่นเองนะครับ เรามาดูในปุ่มควบคุมหลักที่เราน่าจะใช้บ่อยที่สุดเลยนะครับ ในส่วนของหน้าแรกที่เป็นแถบด้านบนก็จะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาแอปพลิเคชันที่เราต้องการใช้ติดต่อสื่อสารในระหว่างเล่นเกมเอามาไว้ในนี้ได้ครับ เดี๋ยวนายตึงหนึ่งจะแนะนำวิธีการเลือกแอปเข้ามาด้วยนะครับเรามาดูในบรรทัดต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโหมดเล่นเกมนั่นเองกับการปิดกั้นการแจ้งเตือนนะครับ อย่างในตรงนี้ช่องแรกก็จะเป็นโหมดเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ เราคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ หลังจากคลิกเข้ามาในโหมดเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีให้เราเลือกด้วยกันสามหัวข้อนะครับ อย่างโหมดแรกโหมดเกมก็คือใช้ประสิทธิภาพสูงสุดของตัวเกมและก็กราฟิกเลยนะครับ ซึ่งจะส่งผลให้เราเล่นเกมได้อย่างไหลลื่นนะครับ มีประสิทธิภาพแต่ว่าจะใช้แบตเตอรี่ค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับ ในโหมดต่อมาที่ผมเลือกอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นโหมดสมดุลนั่นเองนะครับ เป็นโหมดระดับกลางๆนะครับ เล่นเกมแบบสมดุลใช้พลังงานไม่มากเกินไปนั่นเองนะครับโดยปกติแล้วทางระบบจะเลือกให้เราเป็นโหมดสมดุลนั่นเองนะครับ และต่อมาโหมดสุดท้ายนะครับก็คือโหมดใช้พลังงานต่ำนั่นเองนะครับ ซึ่งโหมดใช้พลังงานต่ำเนี่ยจะช่วยเราประหยัดแบตเตอรี่ได้เยอะเลยครับ เพียงแต่ว่ามันก็จะ ลดประสิทธิภาพด้านกราฟิกในการเล่นเกมด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราชอบโหมดไหนเราก็เลือกเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเลือกเสร็จแล้วเราก็สามารถกดที่ปุ่มลูกศรย้อนกลับได้นะครับปึ๊บเรามาดูในปุ่มต่อมานะครับ ก็คือโหมดโฟกัสเกมนะครับ เป็นโหมดที่เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการเล่นเกมแบบจริงจังเลยนะครับ เรามาลองเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ครับ เขาจะบอกเราว่าโหมดโฟกัสเกมเนี่ยจะตัดการรบกวนจากสิ่งต่างๆของมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนใดๆ การโทรเข้าหรือว่านาฬิกาปลุกนะครับ ก็ไม่สามารถแจ้งเตือนเราได้ เพราะว่าเราใช้โหมดโฟกัสเกมอยู่นั่นเองนะครับ ใครที่ต้องการใช้โหมดโฟกัสเกมเนี่ยก็มากดที่ปุ่มเปิดได้เลยครับปึ๊บ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถเล่นเกมได้อย่างยาวนาน ไม่ต้องติดขัดการรบกวนจากการแจ้งเตือนใดๆเลยนั่นเองนะครับ และวิธีออกจากโหมดโฟกัสเกมนะครับ เราก็แค่ปัดแถบฟังก์ชันด้านข้างมาเหมือนเดิมนะครับ ปัดออกมาเลยปึ๊บ หลังจากปัดออกมาแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มออกนะครับปึ๊บ เรียบร้อยครับผม เรามาดูในปุ่มเมนูต่อไปนะครับ ก็คือการแจ้งเตือนนั่นเองนะครับ เลือกเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเลือกเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าเราต้องการปิดกั้นการแจ้งเตือน หรือว่าจะเป็นการแจ้งเตือนสิ่งที่ควรทราบเท่านั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งทางระบบจะคำนวณให้เรานั่นเองนะครับ คุณผู้ชมต้องการรับการแจ้งเตือนแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับปึ๊บ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเราก็กดลูกศรย้อนกลับออกมานะครับปึ๊บ เรามาดูในหน้าถัดไปกันบ้างนะครับ ปัดไปเลยครับปึ๊บในหน้าถัดมาเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันหลายๆส่วนที่น่าสนใจเหมือนกันครับ อันแรกก็คือการอัดบันทึกหน้าจอนั่นเองนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บ ตรงนี้เนี่ยพอเราเลือกเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นโหมดการอัดบันทึกหน้าจอระหว่างที่เราเล่นเกมนั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีปุ่มควบคุมแบบนี้ครับ เดี๋ยวนายตึงหนึ่งแนะนำวิธีการตั้งค่าแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก่อนที่เราอัดเนี่ยให้คุณผู้ชมเข้าไปที่สัญลักษณ์ฟันเฟืองตัวนี้นะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บตรงนี้หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ เราสามารถเลือกตั้งค่าในการอัดเสียงได้นะครับ อันแรกก็จะเป็นการบันทึกเสียงของระบบ ก็คืออัดเสียงในเกมนั่นเองนะครับ และในหัวข้อต่อมาก็คืออัดเสียงไมโครโฟนนั่นเอง ก็คือเสียงของเราที่พูดระหว่างเล่นเกมนี่แหละครับ ถ้าใครต้องการอัดเสียงของเราด้วยให้มาเปิดตรงนี้นะครับปึ๊บ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่าการบันทึกเสียงนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถกดปุ่มสีแดงเพื่อบันทึกคลิปหน้าจอได้เลยครับปึ๊บ หลังจากที่เราบันทึกเสร็จแล้วเราก็มากดปิดที่ตัวบันทึกหน้าจอนะครับ แตะเข้าไปเลยครับปึ๊บ จากนั้นกดที่ปุ่มสีแดงปึ๊บ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้การบันทึกคลิปของเราก็เสร็จแล้วนะครับ มาดูในส่วนของปุ่มต่อมานะครับ ก็จะเป็นปุ่มแสดงระบบนั่นเองนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บ หลังจากที่เราเปิดฟังก์ชันการแสดงผลของระบบแล้วนะครับ มันก็จะมีแถบสถานะขึ้นมาแบบนี้ครับ ตรงนี้ก็จะมีบอกในส่วนของการทำงาน ซี พี ยู หน่วยประมวลผลหลักนะครับ แล้วก็ในส่วนของ จี พี ยู ก็คือหน่วยประมวลผลเกี่ยวกับด้านกราฟิกนั่นเองนะครับ ในส่วนหัวข้อต่อมาก็คืออัตรา frame rate นั่นเอง แต่อัตรา frame rate ถ้าคุณผู้ชมต้องการดูนะครับ ให้คุณผู้ชมแตะที่แถบสถานะหนึ่งครั้งนะครับปึ๊บอ่ามันจะย่อให้เล็กลงครับ แล้วจะทำให้เราเห็นสถานะอัตรา frame rate ตอนนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะแสดงผลแบบ real time ในขณะที่เราเล่นเกมเลยครับ เราสามารถเช็คได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ถึงค่าการทำงานของมือถือของเรานั่นเองนะครับ เอาละครับ มาดูในปุ่มต่อไปนะครับ ก็คือจะเป็นปุ่มระบบเสียงนะครับ เหมือนเวลาที่เราเล่นเกมต่างๆ แล้วเราเปิดไมค์คุยกับเพื่อนนะครับ บางครั้งเนี่ยเราก็ไม่อยากให้เพื่อนได้ยินเสียงจริงของเรานะครับ เราก็สามารถใช้เอฟเฟกต์ตรงนี้แปลงเสียงเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงอัศวิน เสียงเด็ก เสียงยักษ์ เสียงโรโบคอป เสียงมนุษย์ต่างดาวนะครับ ตรงนี้เรามาตั้งค่าได้เลยครับ เวลาเล่นเกมกันเหมือนเล่นเกม พับ จี แล้วเราพูดออกไมค์เนี่ยเพื่อนของเราก็จะได้ยินเสียงของเราตามเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่เราเลือกตรงนี้นี่เองครับ เรามาดูในปุ่มเมนูต่อมานะครับ ก็คือการล็อกหน้าจอวางแนวนอนนั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลยครับปึ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นล็อกหน้าจอของเราให้อยู่แนวนอนตลอดเวลานั่นเองนะครับ ไม่ว่าเราจะพลิกไปไหนเนี่ยมันก็จะอยู่แนวเดิมอยู่ตลอดนะครับ ไม่พลิกไปพลิกมานั่นเองนะครับ เอาละครับ มาดูในปุ่มเมนูสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันครับ ก็คือหัวข้อแก้ไขนั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ ในหัวข้อแก้ไขหลังจากที่เราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราสามารถจัดแถบปุ่มเมนูที่อยู่ใน game space ได้ครับ อย่างตรงนี้ถ้าเราอยากลบปุ่มเมนูไหนออกเนี่ย เราก็มาคลิกที่สัญลักษณ์ลบนะครับ ปึ๊บ ที่อยู่ตรงหัวมุมนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยผมไม่ใช้นะครับ ก็จะลบนะครับ แล้วในแถบด้านขวานะครับ เราสามารถเพิ่มฟังก์ชันต่างๆเข้าไปได้นะครับ โดยคลิกสัญลักษณ์ที่เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ปึ๊บ พอคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะถูกเพิ่มเข้าไปในเมนู game space เลยนะครับ และหลังจากที่เราเลือกแอปพลิเคชันต่างๆ เข้าไปในแถบเมนู game space แล้วนะครับ เรายังสามารถเลือกจัดวางลำดับได้นะครับ โดยให้เราคลิกค้างที่ตัวไอคอนเมนูนั้นๆ ที่เราต้องการย้ายนะครับ สมมุติว่าผมต้องการย้ายปุ่มระบบเสียงไว้อยู่หน้าแรกนะครับ ผมก็จะคลิกค้างเลยครับ ปึ๊บ จากนั้นก็เลือกย้ายเหมือนย้ายแอปเลยครับ อ่าเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะอยู่หน้าแรกตามที่เราเลื่อนแล้วนะครับ อยากให้ปุ่มไหนอยู่หน้าที่สองเราก็คลิกค้างครับ เลือกไปเลย จากนั้นก็เลื่อนมาวางแทรกเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ ง่ายๆเพียงเท่านี้เลยครับ หลังจากที่เราจัดลำดับเพิ่มแอปเข้าไปเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ให้เรามากดที่ปุ่มเสร็จสิ้นครับ ปึ๊บ เรียบร้อยง่ายๆเพียงเท่านี้นี่เองนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับการตั้งค่าโหมดเกม game space ในมือถือ OPPO ในระบบ ColorOS สิบสอง นั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ นายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย